สวัสดีฮะผู้ชมทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League ซีซั่น 2021 กันนะ วันนี้มาชมสุดยอดเกมนี้กันแล้วเป็นการพบกันนะระหว่าง Chelsea วันนี้เล่นที่บ้านนะสแตมฟอร์ดบริดจ์นะต้อนรับการมาเยือนของเจ้าปืนใหญ่ Arsenal แล้วเป็นศึกที่ต้องบอกว่าเป็นศึกสายเลือดนะใน Premier League อังกฤษมาเจอกันเองอะมาแข่งกันใน PP Premier League ของเรานะ ก็คู่นี้เป็น London Derby แมตช์นะเดี๋ยวมาเตรียมชมกันเลยนะว่าบทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะเราไปดูผลงานของคู่นี้กันสักหน่อยว่ามีโฉมหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็ตอนนี้เราเข้าสู่วีคที่ 7 กันแล้วนะ ก็ 6 วีคที่ผ่านมาผลงานตามนี้แล้ว ในส่วนของตารางคะแนนนะ Chelsea อยู่อันดับ 8 นะมี 9 คะแนนก็ไม่เลวแล้วส่วน Arsenal ก็อาจจะค่อนมาทางล่างของตารางคะแนนหน่อยนะอยู่อันดับ 14 Arsenal ตอนนี้มีอยู่ 7 คะแนนแต่เมื่อดูจากคะแนนก็ต้องบอกว่าสูสีกันทีเดียวห่างกันเพียง 2 แต้มฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า Arsenal มาฟาด Chelsea คารังได้ก็แซงกันได้เหมือนกันนะแล้วก็ถ้า Chelsea ชนะได้ก็จะยิ่งหนีห่างขึ้นไปสู่ส่วนบนของตารางคะแนนได้มากขึ้นนะก็ต้องมาดูนะว่าสุดท้ายแล้วเกมจะออกมาหน้าไหนนะสำหรับ London Derby แมตช์เกมนี้นะก็ ในส่วนของรายชื่อรายนามของผู้เล่นเจ้าบ้าน Chelsea ก็ขึ้นมาเห็นนะนำหน้ามาเลยติโมแวร์เนอร์นะ ประตูก็ใช้เมนดี้นะ ส่วนทางฝั่ง Arsenal ผู้รักษาประตูก็เป็นเบนเลโน่ฮะ ด้านหลังจัดไป 5 คนนะมีดาบิดลุยส์นะเป็นกองกำลังหลักเลยนะ แดนกลางมีโทมัสปาเต้กับชาก้านะด้านหน้าใช้วิลเลียนลากาเซตและโอบามิยังอะเดี๋ยวมาดูนะว่า เกมจะเป็นของใครในเกม London Derby แมตช์เกมนี้เกมเริ่มต้น ทันทีเป็น Chelsea เริ่มต้นเคลียร์เปิดเกมไปก่อนแล้วจะบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอเลยฮะ บอลเริ่มต้นที่จอห์นโยฮะเล่นกับฮาเวต ฮาเวตลุยมา เล่นกับพูลิซิช ย้อนไปที่ฮาเวต ใครฮาเวต จิ้มให้กองเต้ฮะกองเต้ฝ่าลุยมา กองเต้ยังคงไปต่อเนื่องกระดกข้ามสวยมาพูลิซิชแต่ไม่ทันนะบอลเลยล้นออกหลังไปฮะ Chelsea ก็มากันเยอะหนาตาทีเดียวครับสำหรับ ผู้ชม ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันนี้นะก็จะขัดกับโลกจริงสักหน่อยฮะโลกจริงช่วงนี้ก็ติดภาวะโควิด -19 นะก็เลย มันไม่มีผู้ชมมากมายเช่นในเกมแบบนี้ แล้วก็ Chelsea ได้บอลมาลุยต่อนะตอนนี้อยู่ที่ฮาแวร์ตเอาลูกนี้แรงไปถึงตีโมเวเนอร์ยิงแล้วโอ้โหติดเซฟแบนเลโน่แล้วยังได้บอลต่อเวเนอร์ปาเข้าไปในแต่ว่า Arsenal เลโน่ก็เคลียร์ออกมาได้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะทางฝั่ง Chelsea ที่จะขึ้นนำก่อนนะแต่ว่า Chelsea ลุยมันหนักนะในช่วงต้นครึ่งแรกเลยฮะพูลิซิชได้บอลมาแล้วไหลให้ไคฮาแวร์ตโอ้โหเรียบร้อยไม่เหลือไม่รอดจนได้ Arsenal โดนไปอย่างรวดเร็วนะ Chelsea ขึ้นนำ Arsenal ไปก่อนแล้ว1-0นะเพียงนาทีที่ 7 เท่านั้นเองฮะโดยไคฮาแวร์ตนะเดี๋ยวมาดู ภาพย้อนหลังกันอีกครั้งฮะ ก็ Arsenal เสียไปก่อนแล้วลูกนี้ไหลมาทะลุสวยสุดท้ายได้จบมาฮาแวร์ต ยิงพุ่งตรงไปจริงๆฮะหมดปัญญาเซฟจริงฮะดาวิดลุยส์มาขัดขวางไม่ทันนะบอลก็เลยพุ่งแสกผ่าหน้า แบนเลโน่ไปก่อนแล้วแลมพาร์ดก็ได้เฮกันก่อนนะในฐานะเจ้าบ้านด้วยนะทางฝั่ง Chelsea ไคฮาแวร์ตนะเป็นนาทีที่ 8 นะก็จัดให้แฟนบอลณสแตมฟอร์ดบริดจ์แห่งนี้ได้เฮกันดังลั่นสนามกันก่อนนะ Chelsea 1 Arsenal 0 กันไปแล้ว Arsenal ก็จะเคลียร์มาลุยกันต่อฮะ ก็ต้องบอกว่าเวลายังเหลืออีกมากมายเพิ่งจะต้นครึ่งแรกแล้ว Chelsea ก็บุกมานำซะเร็วแล้ว Arsenal ก็ต้องเร่งฮะ แต่ว่าตรงนี้เป็นบอลของ Arsenal กันบ้างฮะ ของ Chelsea นะขออภัย เมสันเมาท์ทุ่มมา แล้วก็ลูกนี้ไปเสียบอลง่ายไปฮาแวร์ตแล้วเป็นบอลของ Arsenal จะโต้กลับไปฮะชาก้าไหลมาอูบามยอง บองยองย้อนมาเตียนี่ให้แมตแลนไนส์ อุบามยอง บางบอลมาสวยไปที่ลากาเซต ลากาเซตเห็นลาบยองอุบามยองเติมมาแต่ว่าไม่ทะลุแล้วเสียบอลให้ Chelsea ต่อนะครับ ไคฮาแวร์ต จิ้มออกลูกนี้ก็เสียคืนให้ Arsenal เช่นกันนะ Chelsea แล้วก็ลุยมาต่อฮะอุบามยอง อุบามยองลุยลากกระชากมาแล้ว พยายามจะส่งมาที่แมตแลนไนส์ก่อนแล้วเติมมา แมตแลนไนส์ตรงนี้ยังคงเลี้ยงกลับไปที่อูบามยองจะย้อนคืนแมตแลนไนส์แต่เสียบอลไปแล้วกองเต้มาเก็บ Chelsea ก็ มาครองบอลกันต่อฮะตอนนี้ โยนขึ้นมา แล้วก็ไปเสียบอลให้ Arsenal Arsenal ลุยมาต่ออุบามยองย้อนไปที่กรานิตชาก้าข้ามสวยตรงนี้วิลเลียมเติมมาโอ้แต่ว่าโดนโขกออกมาก่อนนะแล้วก็เป็น Chelsea เก็บครอบครองไว้แล้วจะโต้กลับไปทันทีจอห์นโยกระดกข้ามให้กองเต้ เต้ไปที่จอห์นโย จอห์นโย ยกข้ามให้แวนเนอร์ ไปแต่ว่าโดนขวางก่อนนะ Arsenal ได้บอลแย่งกลับมา วิลเลียนโอ้โหไขว้หลังสวยไปที่ปาเต้ โทมัสปาเต้มาที่ลากาเซต ลากาเซตมาถึงชาก้า ชาก้า ย้อนไปเตียนี่ ชาก้าเห็น ทางขวาข้ามไปแต่ไม่สามารถเก็บเกี่ยวไว้ได้ฮะบอลออกข้างไปฮะ Chelsea ได้บอลทุ่มมาจะลุยกลับไปกันบ้างฮะชีเบลไปที่ จอห์นโย เอ็นโกโลกองเต้ครองบอลมายกข้ามให้ทีมอร์เวเนอร์ย้อนคืนกองเต้แล้วไหลยาวมาตรงนี้ถึงพูลิซิชเอาละมาทางริมเส้นขวาพูลิซิช แล้วก็ไหลไปที่กองเต้ เต้เลี้ยงมาย้อนไปที่จอห์นโย จอห์นโยไปที่ชินเวล ชินเวล ยังคงครองบอลไว้แล้วไหลให้กองเต้มาถึงพูลิซิชครับมาสวยที่เอสปิลิเควต้ามาทางขวาเข้ามุมมาแล้วจะเปิดเข้าไปตรงนี้ติด บล็อก ยังเปิดไปไม่ได้แต่โขกออกมาได้อยู่อะแล้วบอลไปถึงกองเต้มาที่จอห์นโยเล่นกับกองเต้2คนอันนี้มาถึงพูลิซิชโอ้โหตอนนี้ Chelsea บุกลุยใหญ่ลูกนี้เปิดเข้าไปแต่ติดบล็อกออกหลังได้เตะมุมและทาง Chelsea แฟนบอลเจ้าถิ่นก็ปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของการต่อบอลในครั้งนี้แล้วก็ได้ลุ้นจนมาถึงเป็นลูกเตะมุมแล้วเดี๋ยวมาดูนะจะได้ลุ้นต่อใกล้เคียงแค่ไหนฮะ ก็จะเปิดเข้าไปฮะ โดยเมสันเมาส์นะ เมสันเมาส์ก็เล่นสั้นกับกองเต้ฮะเอากองเต้เลี้ยงลุยเข้าไปแล้วพูซิชอยู่ในกรอบเขตโทษยังเลือกที่จะครองบอลไว้ก่อนนะมาขวาที่เมาส์ถึงกองเต้ย้อนมาที่เมาส์อีกครั้งเอาเมาส์ลุยฝ่ามาแล้วเปิดเข้าไปในนี่แต่ว่าดาบิสลุยส์เก็บได้แล้วก็รีบเอารีบเคลียร์ไม่พ้นแล้วยังเป็นบอลของ Chelsea ซัดไปตรงนี้โอ้โหไม่เข้านะ เป็นความผิดพลาดนะของ Arsenal เกือบจะเสียประตูส่งบอลไม่ขาดนะแล้ว Chelsea ได้ซัดตะบันเข้าไปตรงนี้แต่ว่าบอลเลยเฉียดเสาออกไปนิดนึงฮะ ก็เลยยังไม่เป็นลูกที่2บวกเพิ่มเติมแม้ทาง Chelsea ยังคงที่อยู่ที่ 1-0 นะตอนนี้โอ้โหแล้วก็เกมผ่านพ้นไปครึ่งชั่วโมงของเวลาในเกมนะก็ เจ้าบ้านยังนำอยู่ 1-0 นะ Arsenal เกือบจะเสียประตูด้วยซ้ำเมื่อสักครู่ฮะแต่ยาวขึ้นมา Arsenal เอาแล้วก็ได้บอลต่อเนื่องปาเต้ ยกให้ชาก้า ชาก้ากลับไปที่เตียนี่ฮะทีนี้ยกข้ามมาลากาเซตลูกนี้ปาดไปถึงโอบามยองเติมมาทางซ้ายได้เก็บแล้วเปิดเข้าในลูกนี้ต้องโขกออกไปก่อนนะ Chelsea แต่ว่าบอลลูกนี้จะเป็นของใครเป็นของ Chelsea ฮะเอาเราจะโต้กลับไปกันบ้างฮะกองเต้ยกกระโดดข้ามให้เมสันเมาท์ จอยโยได้มาแล้วข้ามวันนี้แรงไปหน่อยนะเลยล้นออกข้างแม้ก็จะทุ่มฮะอันนี้ก็เป็นแฟนบอลทีมเยือนก็มากันเยอะทีเดียวโอ้โหเกมสนุก London Derby แมตช์เกมนี้ศักดิ์ศรีไม่มีน้อยหน้าไม่ยอมกันแน่นอนนะแต่ตอนนี้เจ้าบ้านนำไปก่อนแล้ว Chelsea 1-0 นะ แล้วก็ Arsenal จะลุยมาเอาแต่ว่าลูกนี้เสียบอลให้ Chelsea แล้วจะลุยไปเมสันเมาท์ เมสันเมาท์ล็อกหลอกทีนึง เมสันเมาท์ยังกระชากไป เลี้ยงไปเองยังคงครองบอลไว้ก่อนแล้วหักมาไคฮาแวร์ตสวยเอาไคแวร์ตยังไงจะเลี้ยงฝ่ามาลูกนี้ยังคงไม่เสียบอลลุยมาต่อเข้ากรอบเขตโทษแต่ว่าสุดท้ายบอลไปเข้าทางผู้เล่น Arsenal แล้วจะโต้กลับไปอย่างว่องไวลากาเซตเอานี้ยกกระโดดข้ามสวยไปถึงวิลเลียนเติมมาทางซ้ายแต่ว่ากรรมการริมเส้นต้องยกธงยุติจังหวะนี้ไปก่อนเลยฮะวิลเลียนก็เหลื่อมล้ำหน้าโอ้โหก็ล้ำเยอะเลยฮะวิลเลียนลูกนี้ก็เลยครึ่งสนามมานิดนึงเนี่ย ถ้าไม่เลยครึ่งสนามก็ไม่ล้ำนะ ตัวนี้ก็จะเปิดเข้าไปชินเวล เปิดยาวขึ้นมา วันนี้เอาตั้งโขกได้ด้วยแต่ว่าเป็นบอลของ Arsenal กันก่อนแล้วตอนนี้แมตต์แลนไนลส์มาที่เตียนี่นะครับเตียนี่เลี้ยงลากกระชากมาต่อหักไปที่ชาก้า แล้วก็ตอนนี้เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายกันแล้วของครึ่งแรกของ London Derby แมตช์เกมนี้นะลูกนี้ไหลสวยทะลุถึงแมตต์แลนไนลส์ไม่มีธงล้ำโอ้โหแล้วก็มีฮะกรรมการยกธงล้ำหน้าไปก่อนแมตต์แลนไนลส์เหลื่อมน่าจะ เหลื่อมมานิดนึงนะดูนะจังหวะวิ่งสอดมา ก็นิดเดียวโหแค่ ขาเท้าข้างเดียวล้ำไปก็ ล้ำหน้าไปจังหวะนี้ เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายแล้วของครึ่งแรกของ London Derby แมตช์เกมนี้นะ Chelsea ยังขึ้นนำ Arsenal อยู่ 1-0 นะเจ้าบ้าน Chelsea ได้เปรียบอยู่ตอนนี้แล้วยาวขึ้นหน้ามาแล้ว Chelsea เป็นบอลของ Arsenal เก็บได้เอาแล้วจะลุยมาอูบามายองไปที่ ลากาเซต ลากาเซตย้อนมาชาก้าชาก้าให้อูบามายอง อูบามายอง กับชาก้า ชาก้าแตะมาหักไปกาเบรียล แมตต์แลนไนลส์ แมตต์แลนไนลส์ลูกนี้ ยังคงเลี้ยงคลองกันไว้ก่อนลูกนี้มาถึงอูบามายอง แล้วก็ใส่เวลาเพิ่มเติมไป2นาทีในครึ่งแรก แล้วลูกนี้อูบามายองหลุดมาแล้วในทางซ้ายลูกนี้เป็นบอลได้เตะมุมมาเอาตอนนี้ Arsenal จะได้ลุ้นกับจังหวะน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของครึ่งแรกกันแล้วดูนะว่าจะได้ลุ้นได้เสียวกันแค่ไหนฮะ วิลเลียนนะจะเปิดเข้าไปให้ได้ลุ้นนะ เอาละวินเลียนเปิดเข้าไปลูกนี้โขกได้โอ้โหแต่ว่า ได้โขกด้วยนะแต่ว่ามันไปตรงตัวเมนดี้ รับไว้ได้ก็ช่วย Chelsea ยังไม่เสียประตูที่จะโดนตีเสมอมาแล้ว Chelsea ขว้างมาลูกนี้ก็หมดเวลากันไปก่อนนะกรรมการต้องเป่าจบครึ่งแรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะก็เจ้าบ้าน ครองความได้เปรียบอยู่ฮะขึ้นนำ Arsenal อยู่ 1-0 โดยเขาคนนี้โอกาส 1 ครั้งสร้างสรรค์เป็น 1 ประตูและไคฮาแวร์ตก็ Chelsea 1 Arsenal 0นะสำหรับครึ่งแรกเดี๋ยวมารอชมครึ่งหลังกันต่อแน่นอนพักกันสักครู่ฮะ
Lively as well.
มาลุยกันต่อแล้วกับครึ่งเวลาหลังของ London Derby Match เกมนี้กับการแข่งขัน PP Premier League ซีซั่น 2021 ของเราฮะ เดี๋ยวไปดูผลงานของทั้งคู่กันอีกสักรอบฮะในส่วนของตารางคะแนนนะตอนนี้ Chelsea อยู่อันดับ 8 นะมี 9 คะแนนนะส่วน Arsenal อยู่อันดับ 14 ฮะมี 7 คะแนนก็ไล่ Chelsea มา 2 แต้มแต่ว่าตอนนี้ Chelsea ก็นำ Arsenal อยู่ก็ต้องมาดูนะเกมยังไม่จบฮะอย่าเพิ่งนับศพนักบอลนะแล้วตัวนี้ลุยมาลากาเซต จะฝ่าไปแต่ยังไม่ผ่านแต่ยังคงครองบอลไว้ได้ฮะ ให้เบเยริน ไหลให้โทมัสปาเต้ ปาเต้กลับมาเบเยริน ยืนจิ้มกับปาเต้ Arsenal ก็ เริ่มครึ่งหลังมาก็ลุยกันก่อนนะกระแสเอานี้ย้อนมาปาเต้ ยังคงหาทาง ดูเชิงกันอยู่ฮะเคาะบอลไปมา Arsenal ปาเต้บังนี้ไปที่วิลเลียนวิลเลียนโอ้เสียบอลง่ายๆแล้วจอห์นโยแย่งมาเอาแล้ว Chelsea จะย้อนโต้กลับไปลูกนี้ก็เตะอัดออกข้างได้ทุ่มด้วยนะ Chelsea
Chelsea are really struggling in terms of possession, but on the break they've been devastating.
ทุ่มย้อนกลับไปที่เคิร์ตซูมา
This really hurts defences.
โอ้ซูมาเกือบโดนดักได้ แต่
They've been electric when they've had the ball.
ยังคงครองบอลไว้ได้นะ Chelsea กองเต้มาที่จอห์นโย ให้เอ็งโกโลกองเต้ยกกระโดดข้ามให้ไคฮาเวตไปถึงเป็นถึงของผู้เล่น Arsenal แล้วเอาแล้วจะโต้กลับมา Arsenal วิลเลียน ย้อนมาเบเยริน ให้ ปาเต้ เตยึกยักนิดหนึ่งไปถึงชาก้ายกข้ามให้ลากาเซตตั้งโขกกลับมาวิลเลียน ลุยมายังไง ยังไม่เลือกส่งให้เพื่อนส่งไปกลับที่ชาก้าแล้วชาก้าวิ่ง ลุยลากมา ชาก้าให้แมลนนาวส์ลูกนี้ ย้อนกลับมายังของบอลต่อเนื่อง Arsenal พยายามจะหาช่องหาทางเจาะเข้าไปยิงให้ได้แล้วก็ลูกนี้อาครับลุยมาแล้วแมลนนาวส์ล็อกริมเส้นซ้ายมาย้อนกลับมาที่โอมามยองจะเลือกอย่างไรลูกเปิดเข้ามาตรงนี้แล้วยังไงบอลไปตกถึงเท้าโอ้โหแต่ว่ามันเหมือนตกแล้วยาวลั่นไปหน่อยฮะไปเข้ามือเบนดี้โอ้โหเกือบจะได้เหมือนกัน Arsenal แต่เบนดี้ยาวมาทันทีลูกนี้แล้วเป็นบอลของ Chelsea จะโต้กลับไปเอาประตู 2-0 หนีห่างให้ได้เปรียบมากขึ้นแต่ก็เสียบอลให้ Arsenal เอาแล้วลากาเซต ลุยมาบังไว้แล้วจิ้มให้โทมัสปาเต้บังบอลแล้วตูจะตอกส้นโอ้โหลากาเซตเอาได้มาเก็บได้ลากาเซตครองบอลโอ้โหแต่ว่าเสียบอลไปแล้วเกือบได้ลุ้นเหมือนกัน Arsenal จังหวะชิ่งมาเมื่อกี้สวยจริงๆฮะแล้วก็ Chelsea ก็ลุยมาโชว์กันบ้างฮะเอาครับให้ฮาเวต ชิ่งกันเป็นสามเหลี่ยมแล้วทีโมแวนเนอร์ บังบอลไว้โอ้แล้วก็เสียบอลให้ Arsenal นะแล้วรีบยกมาถึงวิลเลียน ไปที่โทมัสปาเต้ ให้ดาบิดลุยส์ยาวขึ้นหน้าลูกนี้ก็น่าจะยากแล้วที่จะไปเก็บมาได้ออกหลังแวะบอลลูกนี้แล้วก็ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหรือเปล่าวะช่วงนี้ ก็ ยังไม่เปลี่ยนนะ จะเป็นเมนดี้จะเปิดยาวขึ้นไปฮะ นั่นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจริงๆฮะ Arsenal ต้องเอาวิลเลียนไปพักผ่อนกันก่อนนะแล้วก็ส่งเปเป้ มา กับความสดมาก่อนนะ Arsenal คงต้องหวังสูงแล้วตอนนี้ต้องได้ประตูตีตื้นตีไข่แตกตีเสมอมาก่อนนะมาดูนะจะทำได้หรือไม่นะแต่ตอนนี้ Chelsea ก็จะลุยมาบ้างนะอยู่ที่จอห์นโยให้ฮาเวตซ์ เล่นกับทีโมแวนเนอร์ เลี้ยงลุยคลึงไปมา แวร์เนอร์ยังคงฝ่ามาที่พูลิซิชยังไงโอ้โหลูกนี้เสียบอลให้ Arsenal แล้วยาวมาที่เบเยริน วิกตอร์เบเยรินให้เกรนิตชาก้าส่งถึงลากาเซตข้ามมาฝักขวาเปเป้รอเก็บ เปเป้เลี้ยงไปที่เบเยรินยกให้ลากาเซตพักนิ่มๆให้ปาเต้จะฝ่าตรงนี้ไม่ผ่านนะแล้วก็ Chelsea เก็บมาได้อาจจะลุยไปกองเต้ยกมาถึงจอยโย ทิมให้ ฮาแวต
Chelsea moving the ball forward.
หมุนทีหนึ่งแล้วชินเวลเติมมาทางซ้ายเอากระชากมาแล้วชินเวลฝ่าไปดียังคงครองบอลไว้ก่อนนะชินเวลแล้วหักมาที่เมสันเมาส์ เล่นกับชินเวลอย่างสวยงาม2คนตอนนี้ เมาส์จิ้มชินเวล
Patiently looking for an opening.
กับเมาส์ไปถึงเอาครับถึงจอดินโยแล้วตรงนี้มาถึงใครฮาแวตโอ้โหเกือบจะได้ลูกที่2นะฮาแวตแต่ว่า ยังถูกปฏิเสธไปโดยแบรนเลโน่ก่อนนะดูมาดูนี้ฮาแวตได้ยิงด้วยขวาด้วยซ้ายตรงนี้แต่ว่า เลโน่ปฏิเสธไว้ก่อนนะยังไม่ให้นำห่างไปมากกว่านี้นะแล้วก็ แต่เป็นลูกเตะมุม Chelsea แต่เล่นสั้นมาเนี่ยกองเต้เก็บมาแล้ว ไถให้พูลิซิช จะหมุนแต่ว่าบอลมาถึงเมสันเมาส์ล็อกไปโอ้โหแต่ว่าเสียบอลเอาละ Arsenal จะได้โอกาสโต้ดีหรือเปล่าลูกนี้ชาก้า ไปที่แมตแลนไนส์ลูกนี้โอ้โหจะส่งแต่ยังได้อยู่อะ ถึงจะติดไปนิดนึง เอาลูกนี้โอ้โหไปส่งติดโดนดักเฉยฮะ แล้วก็เป็นบอลของ Chelsea เอาลูกนี้ไหลไปถึง บูดิซิชหมุนมาให้แอสปิลิเควต้าจะเปิดเข้าไป Chelsea ก็ตอนนี้เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายแล้วของเกมนี้นะ Chelsea คงนำมาตั้งแต่ครึ่งแรก 1-0 นะแล้วก็จะลุยมาด้วยจังหวะนี้ Chelsea แล้วเปิดเข้ามาตรงนี้โคกเข้าไปโอ้โหแต่ว่าก็ไปเข้ามือเลโน่รับไว้แล้วอะ
To be fair, but the keeper was
เดี๋ยวเรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยอะ Chelsea ก็ผลงานดีแล้วไปบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้มา 1-0 นะส่วน Arsenal ผลงานไม่ค่อยดีนะเปิดบ้านแพ้โอลิมปิกลียงมา 2-1 นะนี่ก็เป็นผลงานในวีคที่ 6 แมตช์ที่แล้วแต่ว่าจังหวะนี้ Chelsea ลุยมาแต่ Arsenal ก็จะโต้กลับไปกันบ้างฮะ แล้วก็มาดูโปรแกรมแมตช์หน้ากันสักหน่อยฮะในวีคที่ 8 นะ Arsenal จะกลับไปเล่นในบ้านต้อนรับอินเตอร์มิลานเลยนะส่วน Chelsea จะบุกไปเยือนนาโปลีนะโหก็น่าดูน่าชมทั้ง 2 แมตช์และแมตช์อื่นๆเลยฮะในการแข่งขัน PP Premier League ซีซั่น2021 ของเรานะติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยฮะจนจบฤดูกาลมาดูนะว่าใครจะเป็นแชมป์ลีกของเรานะ แต่ตอนนี้ มาโฟกัสกันที่เกมนี้กับช่วงเวลาที่ใกล้จะหมดเข้าไปทุกทีฮะ มาดูนะว่าจะเป็นอย่างไรฮะ London Derby แมตช์เกมนี้ Chelsea นำอยู่ 1-0 Arsenal ก็ถ้าดูจากเวลาที่เหลือก็คงอย่างดีได้แค่ตีเสมอหรือเปล่าฮะเดี๋ยวมาดูนะแล้วได้บุกลุยมาจอนี้เบเยริน จะทำได้หรือไม่ Arsenal เบเยรินกระชากล็อกมาแล้วก็ทดเจ็บแล้วว่า2นาทีเกมนี้แล้วนี้แตะมาที่ปาเต้ โทมัสปาเต้ย้อนมาเบเยริน เบเยริน เคาะไปเลื้อยมา เข้ามามุมพยายามจะหาทางเปิดหูแต่ว่าแตะยาวตรงนี้ แล้วก็เสียบอลให้ Chelsea ด้วยจะสวนกลับไปแต่ว่านั่นแหละ เวลามันล่วงเลยจนหมดไปแล้วว่า Chelsea ก็ปิดเกมนี้ได้แล้วในบ้านของพวกเขาได้เป็น ความสำเร็จที่สุดยอดจริงๆฮะ วันนี้ Chelsea เอาชนะ Arsenal ได้แล้ว1-0 โดยไคฮาแวร์ตนะ ส่งผลให้ Chelsea เก็บ3คะแนนไปเติมเต็มในตารางคะแนนได้แล้วส่วน Arsenal ก็ไร้แต้มไปในวันนี้นะก็เกมนี้ตามนี้ Chelsea 1 Arsenal 0นะ London Derby แมตช์สุดมันเกมนี้ ก็เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ทำประตู1ลูกนี้ของฮาแวร์ตกันนะในช่วงท้ายนะสำหรับผมลำลากันไปก่อนนะพบกันใหม่โอกาสหน้าแน่นอนนะสวัสดีครับ
Well, the Chelsea fans can feel the shift. And they go ahead. They do. And you've got to say they're good value for the lead.